พอดีว่าปุ่มตัวนี้มีการกลับนิดนึงนะครับก็จุดอ่านก็จะอยู่ตรงด้านล่าง ตอนนี้เราปรับไว้ที่หกสิบ เมื่อเราเปิดเครื่องทำน้ำร้อนน้ำร้อนได้อุณหภูมิที่คงที่แล้วนะฮะอันนี้จะเจ้าหน้าที่จะเป็นคนเปิดให้เวลาถึงเวลาทำงานแล้วก็สามารถเปิดปั๊ม ให้ น้ำร้อนผ่านเข้าไปในระบบนะครับ น้ำร้อนก็จะวิ่งเข้าไปในระบบแล้วก็ออกมาอีกเส้นหนึ่ง ความเร็วของน้ำร้อนนี่นะฮะความแรงโฟลเรตเราก็สามารถปรับได้ด้วยที่การปรับปุ่มนี้นะครับตอนนี้น้ำร้อนวิ่งเข้าไปในระบบแล้ว ในที่นี้นะครับน้ำร้อนก็จะวิ่งผ่านทั้ง ไปล่างแล้วก็ไปบนเป็นอนุกรมกันแล้วก็ออกมา ส่วนว่าจะให้วิ่งผ่าน ไปล่างหรือไปบนก็อยู่ที่ วาล์วตัวนี้นะครับ อย่างเช่นตอนนี้ลักษณะก็คือว่าน้ำร้อนจะวิ่งผ่านท่อสเตนเลสนะครับ ทั้งเข้าทั้งออก ปุ่มสองปุ่มนี้เป็นซึ่งเป็นปุ่มวาล์วเนี่ยฮะจะต้องไปพร้อมกันเมื่อไหร่ก็ตามที่จะปรับนะฮะต้องปิดเครื่องทำน้ำร้อนก่อน ปิดปั๊มซะก่อนนะครับ ปิดปั๊มแล้วจึง หมุนวาล์วเพื่อที่จะเปลี่ยนทิศทางการไหลของน้ำร้อน ทั้งสองตัวต้องไปทางเดียวกัน นะครับ ถ้าหากว่าเป็นแนวนี้ก็ต้องเหมือนกันนะครับ จะเป็นอย่างใดอย่างหนึ่งอย่างเช่นแบบนี้ไม่ได้นะครับ ก็ต้องไปเหมือนกัน ในที่นี้ถ้าเป็นแบบนี้ก็คือน้ำร้อนก็จะวิ่งไปที่ ท่อด้านบน เท่านั้น ถ้าเมื่อไหร่ที่เราเปิดวาล์วมาข้างล่างนะครับ เปิดมาข้างล่างน้ำร้อนก็จะวิ่งเข้าเฉพาะ หลอดสแตนเลสนะครับอันนี้ก็จะมีไดอะแกรมบอกนะ อันนี้เป็น hot water in ในส่วนนี้ ตรงนี้ก็จะเป็น hot water out นะครับ อุณหภูมิเราก็อ่านได้จาก เทอร์โมมิเตอร์ mercury in glass ก็อ่านได้แม่น แน่นอนที่สุดแล้วนะครับ ส่วนน้ำเย็น เราไม่มีสวิตช์ปรับเปลี่ยนใช้วิธีการ ถอดสลับนะครับเมื่อไหร่ก็ตามที่เราต้องการจะ เปลี่ยนไปทดลองหลอดด้านบน เราก็สามารถถอดตรงนี้ออกนะครับ แล้วก็มาย้ายมาที่ตรงนี้ซึ่งผมเอาจุกปิดเอาไว้ เมื่อไหร่ก็ตามที่เราเอาหลอดน้ำเย็นมาใส่ตรงนี้จุกนี้ก็ควรจะกลับมาอยู่ที่ ตรงนี้เพื่อกันน้ำไหลนะฮะไม่งั้นจะเลอะทั้งสองด้านเลยนะครับ ตอนนี้หลอดบนไม่ได้ใช้ก็จะเห็นว่ามีจุกปิดน้ำอยู่นะฮะ ทั้งสองด้าน ถ้าหากว่านักศึกษาอยากจะสลับทิศทางก็สามารถทำได้ปิดเครื่องแล้วก็แค่สลับสายจากซ้ายเป็นขวาแค่นั้นเองนะครับเพราะฉะนั้นถ้าสลับด้านนี้เป็นน้ำเข้า ด้านนี้ก็จะเป็นน้ำออก นะครับอีกด้านหนึ่งก็คือจะเป็นด้านนี้เป็น น้ำเย็นเข้า ตรงนี้เป็นน้ำเย็นออกส่วนน้ำร้อนก็มีทิศทางเดียวเราไม่ต้องไปปรับอะไรนะฮะ จะมีแค่ว่าไหลผ่านท่อสแตนเลสหรือว่าท่ออลูมิเนียม ปั๊มน้ำเย็น เราสามารถ ใช้น้ำแข็งอันนี้เป็นแบบง่ายๆเลยนะครับง่ายๆแล้วก็มีประสิทธิภาพพอสมควร เรามีหม้อน้ำอยู่หม้อหนึ่งมีปั๊มน้ำนะครับปั๊มน้ำเราก็จะใช้วิธีเสียบปลั๊ก เมื่อเสียบปลั๊กแล้วเนี่ยปั๊มก็จะทำงาน น้ำเย็นผ่านเข้าระบบผ่านเข้าทางทางปั๊มนะฮะ แล้วก็ไหลออกมาตรงนี้ในที่สุด ข้างในเราก็จะมีน้ำแข็งนะครับคอยเติมอยู่ตลอดเวลาเพื่อรักษาความเย็นเพราะเนื่องจากว่าการแลกเปลี่ยนความร้อนเนี่ยมีการสูญเสียมีการแลกเปลี่ยนเกิดขึ้นเพราะฉะนั้นน้ำเย็นก็จะต้องมีพลังมากพอไม่เช่นนั้นแล้วเนี่ยเครื่องทำน้ำร้อนเครื่องทำน้ำร้อนที่รออยู่นะฮะในการแลกเปลี่ยนก็จะถ่ายเทเอาความเย็นไป น้ำเย็นก็จะถ่ายเทเอาความร้อนกลับมานะครับทำให้น้ำเย็นน้ำแข็งในหม้อนี้ละลาย เราก็ต้องมีการเติม ส่วนความเร็วโฟลเรทของน้ำเย็นเราปรับได้จาก วาล์วตัวนี้นะครับเป็นวาล์ว วิทยาศาสตร์ทั่วไปหาซื้อทั่วไปแล้วก็ถ้าหมุนไปด้านนี้ทำให้ ไม้หนีบเนี่ยหนีบ สายยางมากขึ้น การไหลของน้ำก็จะน้อยลงเมื่อไหร่ก็ตามที่ เราคลายออกนะการไหลของน้ำก็จะมากขึ้นอันนี้ก็คือระบบ โฟลเรทของน้ำเย็น มีการตรวจเช็คเรียบร้อยนะครับพร้อมใช้งานต่อไป เมื่อนิสิตใช้งานเสร็จนะครับสิ่งสำคัญก็คือปิดเครื่องอย่าลืมเด็ดขาดก็คือปิดเบรกเกอร์ตัวนี้ ถอดปลั๊กทุกอย่างนะฮะนำ ทำความสะอาดพื้นให้เรียบร้อยอย่าให้เลอะแล้วก็เก็บทุกอย่างเข้าที่อุปกรณ์ที่เบิกมาเอาไปคืนเจ้าหน้าที่ รอการทดลองครั้งต่อไป